นักชกมุมน้ำเงินครับ รุ่นน้องวัยสิบแปดปีจากสุราษฎร์ธานีครับ นี่ครับ หยกเพชร อประมวลศักดิ์ครับ เด็กหนุ่มจากสุราษฎร์แต่มาฟิตซ้อมอยู่ที่อ่างทองครับ มี อาจารย์ประมวลศักดิ์โพสุวรรณครับเป็นผู้จัดการและหัวหน้าค่าย คู่นี้มุมแดงนี่สูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดครับพี่อาลีน้ำเงินหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด
เรียกว่ารูปร่างก็ถือว่าดีด้วยกันทั้งคู่นะครับ
ก็ เป็นนักมวยที่จัดว่ารูปร่างดีครับ
มาดูฟอร์มหลังของทั้งคู่กันก่อนนะครับ วันชนะนี่มีชนะคะแนนบัวขาวสิทธิ์สารวัตรโอชนะน็อกยกสี่สตาร์บอยโรงเรียนกีฬาสกลนคร สำหรับกรรมการผู้ชี้ขาดบน
มาชมยกที่หนึ่งกันเลยครับ
เอาละครับมาตามกันนะครับว่า
วันชนะ
จะ ไปเร็วมาเร็วอีกหรือเปล่านะครับเพราะว่าฝ่ายน้ำเงินนี่สามไฟหลังชนะน็อกสองแพ้น็อกหนึ่ง ดูว่าวันชนะเองรูปร่างดีนะครับสูงยาวโอ้ออกแข้งดูแม่นด้วยนะครับ ทางซ้ายทางขวานี่ออกได้มวยขวาด้วยกันทั้งคู่เอาเริ่มจะเบียดจะปล้ำเลยนะครับเตี้ยสั้นกว่าต้องลงทุนแล้วครับ
โอ้โอกาสมีเลยครับอย่างที่พี่อาลีเรียงสถิติให้ทุกท่านทราบไปครับ <laughs> ช่วงหลังน้ำเงินนี่ไม่ไม่ไม่ชนะน็อกก็แพ้น็อกครับเอาเดี๋ยวดูครับ จะย่อจะต่ำตามคู่แรกช่วงที่สองหรือเปล่าหมัดซ้ายหมัดขวาครับ พยายามทิ้งมาครับ
นี่แหละครับทิ้งทั้งไหล่ครับน้ำเงิน หวังจะเช็คบินไว้ครับแม่สุราษฎร์ด้วยครับกลับบ้านทีนี่มันไกลๆครับช่วงเทศกาลปีใหม่ต้องรีบน็อกครับว่ากันอย่างนั้นครับ
นี่แหละครับแข้งขวาโอ้โห ดูจังหวะการขวางการแทงมาแล้วครับวันชนะมาหนักๆแรงๆทั้งนั้นนะครับคู่นี้ก็จับตาดูดีๆนะครับเริ่มจะฉายแววแล้วครับ
อ้าว
อ่ะเล็งกันหน่อยครับ ยกแรกมานี่ครับ ซ้ายจิ้มขวาเตะครับขึ้นสูงเลยแล้วครับ ขยับนี่คืนน่ะข้างล่างครับพยายามสอยไป มาอีกไหมมาอีกไหมหลุดไปครับวืดวาดแข้งขวา
เอาละครับเดินหน้าลุยต่อครับวันชนะวันนี้จะชนะสมชื่อหรือเปล่าครับอ้าวบวกมาหนึ่งสองครับหยกเพชรไม่ยอมเป็นเป้านิ่งครับ พยายามตวัดฮุกซ้ายฮุกขวามาอ้าวนะครับดึงตัวแล้วต่อยขวาได้ดีครับวันนี้มาพร้อมหมัดแล้วครับ
ดูว่า หยกเพชรนี่ก็ลูกศิษย์ของอาจารย์ประมวลศักดิ์เรื่องใช้หมัดนั้นไม่ธรรมดาอยู่แล้วนะครับค่อยๆขยับเข้าไปมีศอกกลับโชว์ให้เห็นด้วยแต่ว่าพลาดมานี่วันชนะมีแข้งขวานะครับแล้วก็ลูกแทงเข่านี่ดักอยู่อ่ะดูแล้วครับคู่นี้สนุกนะครับยกแรกนี่ออกอาวุธกันแบบนี้แล้วครับ
อ่ะไม่ถึงหนึ่งนาทีนะครับยกแรกครับ คู่ที่สองช่วงที่สอง ยึกยึกยักยักพยายามเคลียร์นี่ครับ จังหวะขยับเข้าไปครับช้ากว่าโดนแข้งมาแต่ตัวเองก็มีต่อยหมัดหนึ่งสองลำตัวขึ้นไปนะครับดักเสียบมาเลยครับ ใน ในครับอืมอ่ะ
โอ้
ได้แต่ไซส์ต้นคอครับแต่ยังไม่ได้ตีครับ
นี่นะครับวันนี้ใจถึงกว่าครับหยกเพชรพยายามแลกพยายามบวกครับ วันชนะวันนี้ยืนมวยนิ่งรอโต้รอหวดคืนครับ เอาละครับมาขยับโยกกระแทกยับซ้ายไปครับวันชนะ หยกเพชรพยายามนี่แหละครับมีหมัดเติมตลอดแม่ต่อยไปก่อนครับเดี๋ยวก็โดนจนได้ครับ
โอ้หยกเพชรนี่ดูว่าจะบวกหมัดนะครับมีหมัดขวาดูว่าใช้ได้เลยนะครับและวันชนะเอามาดูขวางแทงโอ้โหมาเน้นๆแรงๆอีกแล้วนะครับจะเหมือนคู่แรกเลยว่าครับทรงเดียวกันเลยครับทรงเดียวกันเลยครับโอ้โห ขวางและแทงกรรมการต้องนับแตกด้วยครับ เอา เบียดเข้าไปหมดยกซะก่อนครับ ราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงกับหยกเพชรอประมวลศักดิ์โอ้ยกแรกนี่ได้นับไปแล้วนะครับวันชนะกระทุ้งเข่าเข้าไปนี่คิ้วแตกเลยนะครับเอายกนี้มีอะไรต้องลุยต้องเบียดแล้วนะครับ หยกเพชรต้องเบียดเข้าหานะครับมีหมัดขวานี่นำไปก่อนโอ้โหดูนะครับพยายามจะบู๊แล้วครับ
มาแล้วครับ วงในจากวันชนะเริ่มเล่นงานอีกครั้งหนึ่งครับ หยกเพชรก็พยายามเสี่ยงพยายามพลิกชะตากรรมด้วยลูกบัตรครับเอาแล้วครับลงทุนเดินเข้าหาโอ้โหเสียบขวาหยกเพชรนี่แหละครับทั้งเข่าทั้งศอกโอ้จับไปยืดตัวแล้วเสียบเข้าไปครับ
โอ้ชุดนี้เริ่มจะขวางแทงเน้นๆแล้วครับโอ้โหเอาละครับจะเป็นงานหนักแล้วนะครับของหยกเพชรวันชนะเริ่มจะเบียดจะปิดเกมไม่ได้ขยับเข้าไป ก็พยายามจะไล่แขนสู้เหมือนกันนะครับโอ้โห สนุกแล้วนะครับแบบนี้ ไม่กลัวด้วยนะครับมีหมัดมีศอกก็บวกอยู่เหมือนกันครับ
อ้าว หน้านี่เราเล่นไปแล้วครับทางด้านหยกเพชรแต่ไม่เป็นไรครับบาดแผลแค่นี้แค่จิบจิบโอ้ลูกนี้เตะขวาแล้วเสียหลักครับยกขาสูงไปหน่อยครับอ้าววันชนะยังไงครับหยกเพชรเปิดเกมชนวันชนะขวางยืดแล้วก็เสียบคาเอาไว้ครับ ลูกเข่าแหลมๆเริ่มจะเล่นงานมาตลอดแล้วก็ต่อเนื่องครับ
โอ้หยกเพชรมาแล้วนะครับตอนนี้เริ่มจะฮุกลำตัวมาดูวงในต้องล็อกเอาไว้ก่อนเลยครับวันชนะตีไม่ถนัดกรรมการแยกก่อนพยายามจะเบียดเหมือนเดิมหยกเพชรนี่นะครับตุยลำตัวไปก่อนทั้งล่างแล้วก็บนนะครับเบียดเข้าไป โอ้โหแต่ว่าโดนแทงลูกนี้นี่เหนือเหนือเลยนะครับวันชนะค่อยๆไล่แขนแล้วก็แทงขวางเข้าไปเอาเริ่มจะเร่งเกมหรือเปล่านี่ครับศอกแทงเข้าไป โอ้โหแทงราคาเอาไว้ด้วยครับ กรรมกรรมการยุติการชกเลยนะครับโดนไปเยอะด้วยนะครับโอ้แผลแตกด้วยครับที่หน้าผาก เนี่ยก็พยายามจะฮึดแล้วนะครับ ก็เป็นทางวันชนะ ม.ราชภัฎหมู่บ้านจอมบึงนะครับเป็นฝ่าย